ผู้ครับมื้อนี้ก็ได้มาขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนอีกคือเก่าเด้อครับเด้อก็หวังว่าแม่สิให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานอีกคือเก่านะครับ หลังจากพ่อหนองบัวลำภูมาขอได้ห้างวดซ้อนครับงวดที่6นี่บ่เข้า FC แล้วก็ขอโทษขออภัยทั้ง FC หลายๆนะครับเนาะเพราะว่า กะมันก็บ่โชคทุกงวดเนาะครับ สำหรับแม่ตะเคียนนี่นะครับ ก็ได้มาตั้งแต่พุ่นแหละครับ ทั้งลาวทั้งไทยตั้งแต่388นะครับแล้วก็9087นะครับก็ได้มาเรื่อยๆนะครับเนาะก็ให้ FC ติดตามนะครับช่วงนี้กำลังจุดธูปอยู่นะครับเนาะ ก็ให้ FC รอใจอดใจไว้จักหน่อยนะครับ นอกจาก ทางขอให้แม่ตะเคียนแล้วเขาก็จะเดินทางไปวัดสองชาติอีกที่หนึ่งนะครับก็ให้ FC รอจักหน่อยนะครับเนาะ พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสะหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทนัง อะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง
สีวาลี
จะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวลีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ ครับก็จะ ขอ เกี่ยวกับทางที่กระเยาเซียมซีเบิ่งนะครับที่กระเยาไม้น้องเบิ่งนะครับหลังจากเลขอันนั้นก็ใกล้ออกเบิดแล้วนะครับพอน้ำมนต์น้ำพุก็จะขอ ทั้ง เลข ธูปเพิ่นจะขอเป็นรัฐบาลไทยวันที่1
แม่น
วันที่1ยังกรกฎาเนาะวันที่1กรกฎานะครับสำหรับเลข ไม้เซียมซีเพิ่นจะขอเป็นทั้ง รัฐบาลเพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลลาวนะครับพอหนองบัวลำภูจะเป็นคน ขอเองนะครับเนาะก็จะ ทำพิธีขอนะครับน่าจะ ขอ ทั้งรัฐบาลลาวหลายกอนะครับก็ให้รอจักหน่อยเด้อ FC เด้อให้รอจักหน่อยนะครับพอหนองบัวลำภูก็จะ ขอ ทั้งแม่ตะเคียนลงมือนะครับเนาะ เด้อแม่เด้อขอถูกขอละขอเพื่อนบ้าน ขอข้ามโขงไปนะครับวัดจันทร์ที่จังหวัดนี่เด้อแม่เด้อ
96 96 4 ค่ะ 96 ยังได้26 ค่ะ 26 ค่ะ
ครับก็ขอไปทั้งเพื่อนบ้านก็ได้เป็น26ได้ FC เด้อ26นะครับพอหนองบัวลำภูก็จะ ถ่ายทำเลขธูปออกเบิดไป ครับก็จะรอจักหน่อยนะครับ ก็จะรอจักหน่อยพอหนองบัวลำภูหลังจากเสร็จพิธีจากหม่องนี้แล้วก็จะไปขอวัด ช่องชาตินะครับ วัดช่องชาติ รอบที่แล้วนะครับ64ก็ปรากฏว่าออก ล่างบนนะครับก็มีผู้ได้อยู่นะครับ FC แต่ว่าพอหนองบัวบ่ได้ส่งนำเขานะครับงวดที่แล้วก็งวดนี้ก็จะมาขอนำแม่ตะเคียนใหม่ขอนำปู่ย่าเทพภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ สถิตอยู่ณวัดภูตะเภาทองนะครับให้ FC มาทำบุญร่วมกันนะครับ พอหนองบัวลำภูถ้าหากโชคหมานก็จะแบ่งเงินอีกส่วนหนึ่งมาทำบุญสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถซอยเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้ FC ติดตามพอหนองบัวลำภูไว้นะครับ จะไปอีกขออีกวัดหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้กำลังรอเลขธูปอยู่นะครับเนาะสำหรับเลข ตำลาวนะครับ ก็ได้ไปที่26 FC เด้อ26วันจันทร์ ที่สิฮอดนี้นะครับก็ ให้ FC พอหนองบัวลำภู ติดตามไว้นะกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ให้พอหนองบัวลำภูเพื่อสิเป็นกำลังใจให้นำนะครับ FC เด้อที่ได้มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งนะครับสำหรับ วัดที่พอหนองบัวลำภูที่ แทบจะบ่เคยผ่านเลยก็คือ วัดภูตะเภาทองนะครับ วัดภูตะเภาทองนะครับกับแม่ตะเคียนนี่ครับแล้วก็วัดที่สองก็คือวัดช่องชาตินะครับ ก็แทบจะบ่เคยผิดอีกคือกันนะครับ วัดนี้ก็ถือว่าอีกวัดหนึ่งที่พอหนองบัวลำภูได้ อาศัยพึ่งบุญบารมีนะครับก็ทุกครั้งที่ไปก็ทำบุญไปนะครับ มีหน่อยทำหน่อยมีหลายทำหลายนะครับก็ อาจได้แต่อาศัยปู่ย่าเทพภูมิที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณ วัดภูตะเภาทองแล้วก็วัดทรงชาตินะครับก็ ท่านออกเบิดไปเนาะ ครับก็จะ เพิ่นพาออกเบิดแล้วครับพ่อหนองบัวลำภูก็จะให้ ไปถ่ายเบิ่งไกลๆนะถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะไปถ่ายเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ
ไปกินหัวใจ
อยู่ใส่เนาะ
572
เห็นไป
นี่แม่นไก่
ถ่ายไป
ถ่ายดูเลย
เห็นตัวใด
กับสองเจ๊
เป็นตัวใดครับสำหรับเลข ธูปนะครับ ที่พ่อหนองบัวลำภูได้จดไว้นะครับ572นะครับเด้อ572นะครับ รอบพหันนี้ก็คือ857บ่ออกแต่ว่ารอบนี้เพิ่นมาใหม่นะครับ FC มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ ส่วนเลขของเพื่อนบ้านนะครับขอ เป็นตำลาวนะครับก็ได้ แต่26นะครับให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชม FC เด้อทุกตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางให้ FC เลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อ ครับก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับบ่รู้ว่า มันจะออกหรือบ่นะครับกับพ่อหนองบัวลำภูกับบ่ฮู้คือกันนะครับครั้งนี้ก็ต้องอาศัยเทพภูมิปูญาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะแม่ตะเคียนนะครับ ที่ ให้โชคให้ลาภกับ FC หรือว่าพ่อหนองบัวลำภูมานี่นะครับก็หางวดซ้อนๆนะครับแต่ว่างวดที่6นี่หลุดก็ขอโทษขออภัยทั้ง FC หลายๆนะครับก็รอบนี้ครับก็หวังว่า ก็คือสีเข่าอยู่เนาะครับเนาะ วันที่1กค68นะครับกับวัดภูตะเภาทองแม่ตะเคียนนะครับ572นะครับเนาะสำหรับ ตามลาวนะครับกับ26นะครับให้ FC พ่อหนองบัวลำภูโชคโชคลาบลำลำรวยๆมันหมานครับพ่อหนองบัวลำภูสวัสดีครับ